ต่อไปฎีกาที่3นะครับเป็นเรื่องของมาตรา 1185 แล้วก็มาตรา 1193 ครับเดี๋ยวเรามาดูหลักกฎหมายกันก่อนนะครับ มาตรา 1185ครับบัญญัติไว้ว่า ผู้ถือหุ้นคนใดมีส่วนได้เสียเป็นพิเศษในข้ออันใดซึ่งที่ประชุมจะลงมติ ท่านห้ามมิให้ผู้ถือหุ้นคนนั้นออกเสียงลงคะแนนด้วยในข้อนั้น ส่วนมาตรา 1193 นะครับถ้าคะแนนเสียงเท่ากันจะเป็นการชูมือก็ดี หรือในการลงคะแนนลับก็ดี ให้ผู้เป็นประธานในที่ประชุม มีคะแนนอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงชี้ขาดครับ มาตรา 1193 ก็จะเป็นเรื่องของประธานในที่ประชุมมีสิทธิ์ที่จะออกเสียงคะแนนได้นั่นเองครับข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ครับ ผู้ร้องเนี่ยซึ่งเป็นกรรมการเนี่ยเขาก็ขอเพิกถอนมติที่ประชุมนะครับ โดยมีผู้คัดค้านที่ 1 แล้วก็ผู้คัดค้านที่2นะครับ ผู้คัดค้านที่2เนี่ยจะอยู่ในฐานะที่เป็นประธานที่ประชุมนะครับ และอยู่ในฐานะที่เป็นผู้ถือหุ้นด้วยครับคำถามมีอยู่ว่าผู้คัดค้านที่2ครับมีสิทธิ์ที่จะลงคะแนนเสียงได้หรือไม่ โดยผู้คัดค้านที่2ครับเขาก็มาคัดค้าน โดยขอให้ปลดผู้ร้องครับออกจากการเป็นกรรมการนั่นเอง คำถามมีอยู่ว่าผู้คัดค้านที่2มีสิทธิ์ที่จะลงคะแนนเสียงได้หรือไม่ และประเด็นที่2ครับผู้คัดค้านที่2จะเป็นผู้ต้องห้ามมิให้ร่วมลงมติหรือไม่ศาลท่านวินิจฉัยอย่างนี้ครับแม้ผู้คัดค้านที่2จะเป็นประธานที่ประชุม แต่ในอีกสถานะหนึ่งก็เป็นผู้ถือหุ้นของผู้คัดค้านที่1ด้วยย่อมมีสิทธิ์ออกเสียงลงมติในวาระต่างๆได้ ซึ่งตามมาตรา 1193 บัญญัติไว้ว่าถ้าคะแนนเสียงเท่ากันไม่ว่าจะเป็นการชูมือหรือในการลงคะแนนลับก็ดีให้ผู้เป็นประธานในที่ประชุมมีคะแนนอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงชี้ขาดเท่ากับว่าประธานในที่ประชุมจะมีคะแนนเสียงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเสียงหากกรณีมีการลงมติแล้วมีคะแนนเสียงเท่ากันดังนี้การที่ผู้คัดค้านที่2นะครับในฐานะผู้ถือหุ้นย่อมมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงให้ปลดผู้ร้องออกจากการเป็นกรรมการได้ครับสรุปว่ามีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงได้ตามมาตรา 1193 ส่วนประเด็นที่2ครับการตั้งกรรมการเป็นปกติธรรมดาของวิธีการจัดการบริษัทอย่างหนึ่งซึ่งผู้ถือหุ้นทุกคนต้องมีส่วนรับผิดชอบรวมถึงผู้คัดค้านที่2มิใช่เรื่องการให้ผลประโยชน์ในเรื่องส่วนตัวแก่ผู้คัดค้านที่2ดังนั้นแม้ผู้คัดค้านที่2จะเป็นผู้มีส่วนได้เสียในเรื่องดังกล่าวก็เป็นเพียงส่วนได้เสียตามธรรมดาหาใช่ส่วนได้เสียเป็นพิเศษที่ถึงกับต้องห้ามไม่ให้ร่วมลงมติตามมาตรา 1185 อย่างใดไม่การลงมติของผู้คัดค้านที่2จึงไม่ขัดต่อกฎหมายแต่อย่างใดครับสรุปว่าการที่ผู้คัดค้านที่2นะครับลงมติขอปลดผู้ร้องออกจากการเป็นกรรมการเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียตามธรรมดาครับไม่ใช่ผู้มีส่วนได้เสียพิเศษตามมาตรา 1185 ดังนั้นแล้วจึงไม่เป็นผู้ต้องห้ามไม่ให้ร่วมลงมติตามมาตรา 1185 นั่นเองครับการลงมติของผู้คัดค้านที่2นะครับจึงไม่ขัดต่อกฎหมายแต่อย่างใด